อ่ะก่อนจะไปเบรกกันมากันถึงเรื่องนี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยใครที่อัปเดตข่าวบันเทิงเนี่ยนะครับจะรู้ว่าหวังเสี่ยวหมิงกับแองเจล่าเบบี้เนี่ยเขาแยกทางกัน
เลิกกัน
เลิกกัน
ตอนแต่งนี่อลังการมาก
นี่ไงเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของตอนแต่งกันนะในข่าวนี้นะมาดูว่าตอนแต่งเป็นยังไงนะฮะใช้เงินเท่าไหร่แต่ตอนนี้หลายคนก็สงสัยว่าถ้าเลิกกันอย่างนี้
เป็นพันล้าน
ทรัพย์สินจะแบ่งกันยังไง
อืม
นะฮะเดี๋ยวมาดูว่ามันถ้าเกิดมันจะมีการแบ่งจริงมันจะลงตัวไหมจะมีปัญหาเรื่องนี้ไหมรวมถึงว่าเขาเนี่ยมีเงินเท่าไหร่ นะฮะหวังเสี่ยวหมิงเนี่ยมีเงินเท่าไหร่ใน bank account โอ้โห
อืม
ไปเลยฮะจัดเต็มครับ เอาละครับหลังจากที่หวังเสี่ยวหมิงวัย 44 ปีนะครับและแองเจล่าเบบี้ขอโทษครับวัย 32 ปีพระนางชื่อดังจากวงการบันเทิงจีนนะครับประกาศข่าวหย่าร้างปิดฉากชีวิตคู่นาน 6 ปีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานอกจากประเด็นนะครับต้นตอสาเหตุที่ทำให้คู่นี้ต้องเตียงหักรักร้าวชาวเน็ตเองก็พากันไล่เรียงสาเหตุนะครับรวมถึงอยากทราบเหลือเกินว่าตัวเลขทรัพย์สินเป็นอย่างไรเพราะตั้งแต่พิธีวิวาห์ในนครเซี่ยงไฮ้นะครับเมื่อเดือนตุลาคมปี 2015 คู่นี้อย่างที่น้องพัดบอกไปนะครับทุ่มงบกว่าพันล้านบาท ขึ้นแท่นงานวิวาห์ที่หรูหรามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของจีนนะครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่รักที่ทรงอิทธิพลมากในวงการบันเทิงจีนอย่างที่พวกเรารู้กันตามข้อมูลของสื่อจีนนะครับได้มีการระบุบอกว่าหลายคู่นะฮะในวงการบันเทิงเลิกรากันไปเนี่ยก็เลิกรากันไปด้วยไม่ดีสักเท่าไหร่แต่สำหรับคู่นี้ หวังเสี่ยวหมิงกับแองเจล่าเบบี้เนี่ยนะครับไม่มีปัญหาเรื่องของการแบ่งทรัพย์สินเนื่องจากทั้งคู่เนี่ยดูแลเรื่องการเงินของตัวเองมาตั้งแต่แต่งงานกันที่สำคัญหลังจากแต่งงานแล้วความนิยมของทั้งคู่เนี่ยมันไม่เคยลดลงเลยแถมยังเพิ่มขึ้นซะอีกด้วยดังนั้นนะครับทรัพย์สินของแต่ละคนจะมีขนาดไหนเขาบอกว่าขนาดที่ว่าเยอะจนใช้ชาตินี้ก็ไม่หมด
โอ้โห
เผื่อๆชาติหน้าด้วยเดี๋ยวมาฟังกันนะฮะหวงเสี่ยวหมิงเองนะครับตัวเลขทรัพย์สินอยู่ที่
โอ้โห
5,000 ล้านหยวนคูณเป็นไทยคุณ 25,000 ล้านบาทครับ
โอ้โห
ส่วนที่สำคัญนะครับคือนอกจากผลงานทางจอเงินจอแก้วคร่ำวอดมาตั้งแต่สมัย ยุคปลายยุค 90 แล้วเนี่ยเป็นพระเอกซีรีส์อาจจะพอเสียงให้หักเหลี่ยมมังกรคนนี้เนี่ยครับยังมีผลงานเพลงผลิตรายการวาไรตี้โชว์และที่สำคัญลงทุนในธุรกิจคุณรู้ไหมมีกี่บริษัท
กี่บริษัทฮะ
60 บริษัท
โอ้โหเอาเงินไปไว้ไหน
นั่นไงอสังหาริมทรัพย์ทางด้านการแพทย์ร้านอาหารรีสอร์ทกอล์ฟ คือหลายคนก็บอกว่าแม่หวงเสี่ยวหมิงเที่ยงเป็นคนที่โชคดีเหลือเกินจับอะไรหยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเขาบอกไงรู้ไหมฮะ
ครับ
เขาบอกผมไม่ใช่คนเก่งเลยนะแต่ผมเป็นคนที่ทำงานหนักขยัน และทำทุกอย่างให้ดีที่สุดต่างหาก นะครับสื่อจีนก็บอกกันแล้วครับบอกว่ารวยจนชาตินี้นี่ทั้งชาติก็ใช้ไม่หมดแล้วฮะสำหรับคู่นี้
โอ้โฮใช้หมดจริงๆคิดดูดิ20,000เนี่ยใช้วันละ ล้านยังไม่หมดเลยอะ
ผมยังคิดไม่ออกเลยนะคือถ้าเราต้องมาคุณคิดดูว่าเอางี้เอาเงินเขาเนี่ยมาคูณในเครื่องคิดเลขอ่ะ มันยังออกมัน
Error ขึ้น Error
ตัวเลขมันยังแบบยังคูณไม่ได้เลยเอามาหารต่อวันยังไม่รู้ยังไงเลย
อา นะฮะ อา